เช้าได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท รวมยอดตอนนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาท นี่เฉพาะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะนี่ถ้ามาทุกวันทุกวันนี่ไม่ต้องมีโฆษกแล้ว แต่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวก็พอแล้ว แต่เห็นไหมช่วยกันช่วยกัน สร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย อ่ะขอทางหน่อยขอทางหน่อย เอ่อขับมาช้าๆขับมาช้าๆใจเย็นๆอ่ะขอทางหน่อยขอทางหน่อย แต่ช้าๆนะ แต่เสาเอาไว้ แต่เสาเอาไว้ แต่ ตีให้มันชิดทางนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ่อเข้าทางไหนเอออ่ะ เอออ่ะ เออครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าได้รับรองไม่ต้องกลัวมาที่นี่ บารมีหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ นี่แหมก่อนจะเข้านี่ก็ขับช้าๆใจเย็นๆอ่ะขอทางหน่อยขอทางหน่อย เอออ่ะค่อยๆถอยใจเย็นๆ เอออะไรเนี่ยในรถเนี่ย พระป่า อ๋อเอาเงินมานี่เข้าได้อยู่แล้วต้องไม่เอาเงินมาเข้าไม่ได้นะเนี่ย <laughs> เหลือแท็กไม่เหลือแท็กเออมะพร้าว กล้วย เออเงินไปแล้วส่งไปแล้ว เออหักหมดหักหมด เออหักหมดนะโชเฟอร์ โลม บ่าก็บอกหักหมดหักหมด เออนี่ถ้าหักไม่หมดก็ไม่โดนนะเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆอ้าวได้เวลาอาหารมื้อกลางวันแล้วคณะกรรมการหญิงกรรมการชาย แต่แบ่งกันไปทานอาหารมื้อกลางวันนะที่โรงครัว มีคุณแม่อุไรสาลิกาพร้อมทั้งทีมงาน จัดอาหารอร่อยอร่อยนี่ทุกวันเลยนะ ใครไม่ได้ทานไม่รู้หรอก แหมยิ่งปลาร้านี่โอ้โห อร่อยอร่อย เออนะปลาร้าปลาร้า เออวันนี้จะเป็นอะไรยังไม่รู้ ไปดูกันนะที่ ศาลาการประเรียนชั้นที่หนึ่ง เออไม่ต้องไปขึ้นชั้นสองนะข้างบนไม่มีอะไรเลี้ยง เลี้ยงอยู่ที่ชั้นที่หนึ่ง อาหารอาหารมื้อกลางวันนะคณะกรรมการหญิงกรรมการชาย ยังไม่ได้รับประทานอาหารมื้อกลางวันนี่ให้ไปที่ศาลาการเปรียญชั้นที่หนึ่ง ไปรับประทานอาหารนะ เออดีจังเลยตรงนี้ซื้อที่ดินจากร้อยเดียวรับหลวงพ่อโตหนึ่งองค์ หนึ่งร้อยบาท